Thai Rung TR Transformer II ถือเป็นหนึ่งในรถสไตล์จี๊ปสายลุยที่คนไทยพูดถึงมากที่สุด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพราะนี่คือรถที่ผลิตโดยคนไทยพัฒนาเพื่อสภาพถนน และการใช้งานของประเทศไทยจริงๆ ไม่ใช่แค่รถโชว์หรือรถแต่งหล่อแต่เป็นรถที่ลุยได้จริงแข็งจริง และใช้งานจริง ตั้งแต่โครงสร้างไปจนถึงระบบขับเคลื่อนตัวรถถูกออกแบบบนพื้นฐานแชสซีแบบ Body on Frame ที่แข็งแรงรองรับการบรรทุกหนัก การใช้งานสมบุกสมบันและการขับขี่ ในเส้นทางทุรกันดารไม่ว่าจะเป็นทางดินทางโคลนทางน้ำหรือถนนภูเขาตัวถังมีขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยมดุดันให้ภาพลักษณ์แบบรถทหารผสมรถออฟโรดสมัยใหม่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทยเราอย่างชัดเจน เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นดีเซลขนาดใหญ่เน้นแรงบิดเป็นหลักทำให้รถคันนี้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองการเดินทางไกล และการลุยในพื้นที่ที่รถ SUV ทั่วไป ไปไม่ถึงระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้ง สอง ล้อและ สี่ ล้อสำหรับสายลุยตัวจริงระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการผ่านอุปสรรคหนักๆ ได้เป็นอย่างดีช่วงล่างถูกเซ็ตมาให้รองรับน้ำหนัก และแรงกระแทกได้ ดีไม่ยุ่ยง่ายแม้จะบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันหรือใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมภายในห้องโดย สารของ TR Transformer II ถูกออกแบบ ให้ใช้งานได้หลากหลายมีตัวเลือกตั้งแต่ ห้า ที่นั่งไปจนถึง สิบเอ็ด ที่นั่งเหมาะทั้งครอบครัวใหญ่ ธุรกิจ รับส่งหรือหน่วยงานที่ต้องการรถอเนกประสงค์เบาะนั่งปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบวัสดุภายในเน้นความทนทานเป็นหลักแต่ก็ผสมความสะดวกสบายแบบรถยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผลระบบเครื่องเสียงระบบปรับอากาศและฟีเจอร์ อำนวยความสะดวกที่จำเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานมีมาให้ครบทั้งถุงลมนิรภัยระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก และระบบควบคุมเสถียรภาพ ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันจุดที่ทำให้หลายคนอึ้งคือเรื่องราคาเพราะเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถความสามารถ และความอเนกประสงค์ TR Transformer II กลับตั้งราคาไว้ ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายกว่ารถนำเข้าหรือ SUV ขนาดใหญ่หลายรุ่น ในตลาดเดียวกันทำให้คนไทยจำนวนมากเริ่มมองว่ารถคันนี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มเกินราคา โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการรถลุยใช้งานหนักหรือใช้ในพื้นที่ชนบทภูเขาหรือไซต์งานต่างๆ นอกจากนี้ Thai Rung ยังมีการพัฒนารุ่นพิเศษ และรุ่นตกแต่งเพิ่มเติม เพื่อตอบโจทย์ทั้งสายลุยสายครอบครัวและสายใช้งานเชิงพาณิชย์ทำให้ TR Transformer II ไม่ได้เป็นแค่รถเฉพาะกลุ่มแต่เป็นรถที่ปรับใช้ได้หลายบทบาท ตั้งแต่รถบ้านรถเดินทางไกลรถกิจกรรม ไปจนถึงรถหน่วยงานความภูมิใจอีกอย่างคือการที่รถรุ่นนี้เป็นผลงานของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย แสดงให้เห็นว่าคนไทย สามารถผลิตรถที่แข็งแรงดุดัน และตอบโจทย์ตลาดได้จริงไม่แพ้แบรนด์ต่างชาติภาพลักษณ์ของ TR Transformer II จึงไม่ใช่แค่รถหนึ่งคัน แต่เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพคนไทย ในวงการยานยนต์ และสำหรับใครที่กำลังมองหารถสไตล์จี๊ปที่ลุยจริงใช้จริงราคาไม่แรงจนเกินเอื้อม Thai Rung TR Transformer II คือหนึ่งในตัว เลือกที่ควรดูด้วยตาตัวเอง เพราะนี่คือรถที่ไม่ได้มาเล่นๆแต่เกิดมาเพื่อถนนเมืองไทยอย่างแท้จริง